จะดีกว่าไหมถ้าคุณหยุดใช้ AI ปลอม ถึงแม้ว่า AI เนี่ยจะเป็นโปรแกรมที่เป็นที่นิยมที่สุดในอุตสาหกรรมการทำภาพนะคะ แต่ว่าด้วยเพราะมันต้องจ่ายรายเดือนและก็รายปี จึงทำให้หลายๆคนเนี่ยรู้สึกว่า มันลำบากกระเป๋าตังค์นิดนึง ก็เลยมีบางคนโหลดใช้ AI ที่ไม่มีลิขสิทธิ์แบบของเถื่อนมาใช้ หนิงก็ไม่เคยลองใช้เนาะว่าของเถื่อนมันเป็นยังไง มันดีหรือไม่ดียังไง แต่รู้อยู่แล้วว่า AI เนี่ยเป็นโปรแกรมที่เทพมาก เพราะถ้า professional ส่วนใหญ่เขาจะใช้โปรแกรมนี้ แต่ว่าหนิงอยากจะสนับสนุนให้ทุกคนซื้อลิขสิทธิ์อย่างถูกต้อง หนิงอยากให้ทุกคนช่วยสนับสนุนผู้ที่เขาทำแอปพลิเคชันขึ้นมา เพื่อให้เราได้ใช้สร้างสรรค์งานเนาะ ดังนั้นการละเมิดลิขสิทธิ์มันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง และก็ไม่มีใครร่ำรวยและมีความสุขจากการที่ทำอะไรหลบๆซ่อนๆ แล้วก็ไม่ถูกต้องนะคะ เพราะใจมันจะไม่เต็มอะนิดหนึ่งเนาะ ถ้าใครเรียน mindset มาก็จะรู้นะคะ ถ้าสมมติว่าคุณไม่ได้เป็น professional ที่จะต้องทำงานแล้ว co งานกับหลายๆ คน คุณสามารถใช้โปรแกรมนี้แทนค่ะ คือ Affinity Designer เพราะว่าเป็นโปรแกรมที่ซื้อขาด ถ้าเป็นใน iPad เพียง 500 กว่าบาท และใน MacBook หรือ Windows เพียง 1,700 กว่าบาทเอง แล้วแต่ค่าเงินนะคะ โปรแกรมนี้มันดีมากๆ อาจจะมีบางเครื่องมือที่ยังไม่เต็ม full option เหมือน AI แต่ถ้าคุณใช้เพื่อทำงานออนไลน์ทำเพื่อธุรกิจของตัวเอง โดยไม่ได้เป็น graphic designer มืออาชีพเนาะหรือว่าเพิ่งเริ่มต้นทำงานเวกเตอร์ และไม่อยากมีภาระผูกพัน โปรแกรมนี้โคตรดีนะคะ ลองไปโหลดมาลองใช้ดูเล่นๆก่อนได้เลยนะคะหนิงนะคะ ขอให้ทุกคนสนับสนุนลิขสิทธิ์และทรัพย์สินทางปัญญา แล้วก็เห็นแก่คุณค่าของสิ่งที่เขาคิดค้นขึ้นมามากกว่าเห็นแก่ประโยชน์ของตัวเองเนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ <laughs> บ๊ายบาย